ตอนนี้กำลังสิผสมอาหารนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับเริ่มต้นนี่ใส่หยังแน่นี่
ใส่ห้ำแล้วก็ใส่ไอ้กากมันที่เฮ็ดไว้นะครับ
กากมันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นมีกากมันที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับสีเหลืองทองเลยนะครับ
หอมครับหอม
หอมนะครับเฮ็ดจังไดครับสูตรหมักสูตรหยังนี่
สูตรมากะ กากน้ำตาล
ครับ
2 โล
ครับ
โอ้ยกากน้ำตาลนี่10 กิโล
ครับ10 กิโลครับ
ครับปุ๋ยยูเรียเฮาก็ใส่ประมาณครึ่งโล
อ๋อ
อันนี้กันแมงวันกันหนอนปุ๋ยยูเรีย
ครับ มีปุ๋ยยูเรียนะครับเครื่องกิโลอันนี้อัตราต่อตันบ่ ต่อตัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่ บ้านสวนกล้วยครับอำเภอกันทรารมย์นะครับจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาชมวิธีการเลี้ยงวัวขุนระยะสั้นครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่นี่ บ่ได้เฮ็ดหลายครับบ่ได้เฮ็ดใหญ่เป็นหยังจังพามาเบิ่งอยู่นี่นะครับคุณบอกพาไปเบิ่งฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยนะครับเพราะว่านะครับบางคนนะครับทุนบ่หลายนะครับทุนบ่หลายก็อยากเฮ็ดนะครับเฮ็ดได้บ่นะครับเราต้องมาเบิ่งคลิปนี้เลยครับว่าทุนบ่หลายเลี้ยงวัวขุนได้บ่นะครับ เสริมกล้ามเนื้อโกฟาส สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนำตัวให้กับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านฮู้จักนะครับ
ครับผม ประยุทธ์โคขุนครับบ้านสวนกล้วยตำบลตองปิดอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผม ครับจริงๆเราก็เคยออกคลิปกับบ่าวรุทธมาแล้วนะครับ
ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องนี่เขามาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับในการเลี้ยง งัวขุนเพราะว่าพี่ประยุทธ์นี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหลายนะครับเดี๋ยวสิมา อัปเดตนะครับพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า วิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลอยู่นี่เนี่ยเพิ่นเริ่มต้นจังใดแน่นะครับ อยากให้พี่ประยุทธ์เล่าถึงความเป็นไปเป็นมาของการเลี้ยงวัวขุนของพี่นี่ครับ
ครับไอ้เริ่มแรกก็ คิดว่าอยากเลี้ยงครับที่แรกว่าสิเลี้ยงหลายคือหมู่
ครับ
ครับทุนบ่ค่อยหลายก็เลยเอาแบบพอไปพอมา30 กว่าโต
อืม ครับ
ครับตามเจ้าของเฮ็ดไหวเพราะว่าเจ้าของก็ เฮ็ดเวียกหลายอย่าง
ครับ ครับแรกๆนี่ลงทุนเบิดจักบาทเนาะครับ
<laughs> แรกๆอยู่ประมาณ500,000ครับ
ประมาณ500,000
แม่นครับ
ครับ500,000นี่แบ่งออกเป็นจังไดแหน่โรงเรือนซ้ำพี่ประยุทธ์นี่เบิดจักบาทเนาะ
อยู่ประมาณ แสนกว่าๆครับ
ประมาณแสนแสนแสนหน่อยๆ
ครับผม ครับ
นะครับอันนี้คือ
ผมสิเน้นหนักเรื่องงัวหลายกว่า
อ๋อครับแล้วก็สิไปลงกับงัว
ครับ แม่น
ครับเงิน คร่าวๆคันพ่อแม่พี่น้อง มีความสนใจนะครับอยากให้พี่ประยุทธ์เว้าถึงว่าเงิน500,000นี่เราควรสิแบ่งไปจั่งใดครับเริ่มต้น
ครับ500,000เนาะไอ้100,000นี่เราก็สิเฮ็ดเป็นโรงเรือน
ครับ ครับ
ครับอีกประมาณ300,000
ครับ
หันมาซื้องัวที่เหลือนั่นก็คือซื้อไอ้พวกอาหารครับพวกหัวอาหารข้นที่มาใส่เลี้ยงนะครับ
อื ม
พวก ซื้อในหญ้ามาหว่าน
ครับ
ครับ ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
แบ่งเงินออกเป็น3ส่วน
แม่นครับ
ครับส่วนแรกนี่ใส่จ่ายกับโรงเรือน
ครับผม
ครับโรงเรือนนี่ก็ สำหรับของพี่ประยุทธ์นะครับก็จะเป็นโรงเรือนโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับแล้วก็เสาเป็นเสาซีเมนต์นะครับแล้วก็จะเป็น เพิ่นกั้นช่องนะครับกั้นช่องนี่เป็นไม้ยูคานะครับเฮ็ดแบบเรียบง่ายนะครับอันนี้ก็เน้นให้แข็งแรงเนาะ
แม่นครับ
ให้แข็งแรงนะครับเอาเป็นหยังสังเกตเบิ่งเลี้ยงวัวขุนนี่ต้องแบ่งเป็นล็อกๆแบบนี้ครับ
ก็คือถ้าแม่น คืองัวเพิ่นมันสิมีจำกัดคือแบบกินแล้วก็นอน
ครับ
ครับของวัวขุนมันบ่แม่นงัวบ้านเราก็ธรรมดานะครับ
ครับ
เพิ่นสิมีคือว่าก็กินกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน
ครับ ครับ
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินมันสิเป็น วัฏจักรของเพิ่นจังซี้นะครับการเลี้ยงวัวขุน
อ๋อครับเอาแต่ว่าอันสังเกตเบิ่งอยู่นี่เฮาสิเป็นงัว บ่ใหญ่ปานใดครับเป็นหยังเฮาจั่งเลี้ยงรุ่นนี้ครับ
แม่น เลี้ยงผมส่วนมากผมสิเลี้ยงไอ้งัวต้นน้ำ
ครับ
แต่เลี้ยงส่ำเว้าง่ายๆคือซื้องัวมาแต่งตัว
ครับ
แล้วก็ปล่อยออก
อืม
ครับ
ครับบัด
ผมก็สิให้ทอดอีกทอดหนึ่งไปเลยจั่งซี้นะ
ครับบัดนี้กำหนดระยะเวลาบ่เฮาเลี้ยงพอส่ำใดเฮาจั่งพอได้ขายจั่งซี้ครับ
ครับอยู่ประมาณ3 เดือน4 เดือนครับ
3 เดือน4 เดือน
แม่นครับ
ครับบัดนี้เว้าพื้นเรื่องรายได้คันมา3 เดือน4 เดือนนี่รายได้ตกเฉลี่ยตัวละจักบาทครับ
ก็ช่วง ก็สิอยู่ประมาณตัวละ 4,500 5,500 จังซี้นะครับ หักค่าหัวอาหารค่าน้ำ
อืม
ค่าไฟ
ครับ
เรียบร้อยครับ
หักค่าน้ำค่าไฟนะครับ4,500ถึง5,000นะครับเฉลี่ยเอาตัวเลขกลางๆกับประมาณตัวละ5,000เนาะ
แม่น
นะครับ4,500ถึง5,500นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือรายได้นะครับคัน10โตนะครับ10โต4เดือนนี่เพิ่นสิมีรายได้อยู่ประมาณ50,000 บาทครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับการเลี้ยงงัวเพิ่นก็ตกเฉลี่ยรายได้ เสริมเพิ่นนี่ตกเดือนละประมาณ12,000ครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวสิมาเจาะเลิกเรื่อง วิธีการให้หัวอาหารนะครับวิธีการให้อาหารงัวเนี่ยเพิ่นให้จั่งใดแหน่ครับ ครับพี่ประยุทธ์ครับการเลี้ยงงัวขุนระยะสั้นแบบนี้ครับเฮาให้อาหารแบบใดครับ
ก็ ผมสิใช้ของอันอาวาบีบครับ
ครับผม
เป็น ระยะขุนเริ่มต้น ครับเพิ่นสิเปิดระเบิดโครงสร้าง
อืม ครับ
ครับหอม ครับงัวกินง่ายครับ
อืม ครับ
กินง่ายก็เพิ่นให้โครงสร้างดี
อ๋อนะครับพี่ประยุทธ์เพิ่นใส่ หัวอาหารข้นนะครับมาเสริมก็คือเป็นอวาบีบนะครับโปรตีน 18%นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ช่วงขุนระยะเริ่มต้นนะครับอันนี้ก็คือหัวอาหารที่เพิ่นใส่อยู่นะครับ นอกจากนั้นเฮายังได้เสริมหยังบ่ครับ
เสริมครับผมใส่กากมันสดหมักยีสต์ครับกับพวกไอ้กากน้ำตาลแล้วก็ห้ำ
อ๋อ ครับ
ของเจ้าของเองตัวนี้
ของเจ้าของเองมีสูตรเคล็ดลับของเจ้าของอีกต่างหาก
แม่นครับ
นะครับนอกจากใส่อาหารสำเร็จรูปแล้วนะครับก็ยังมีอาหารสูตรของเจ้าของนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับผม
นะครับ
ส่วนมากผมสิให้กินตัวละกิโล
อ๋อนี่นะครับเฮาตอนนี้เฮามาอยู่ จุดผสมอาหารของพี่ประยุทธ์เพิ่นแล้วนะครับตอนนี้กำลังสิผสมอาหารเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับเริ่มต้นนี่ใส่หยังแน่นี่
ใส่ห้ำแล้วก็ใส่ไอ้กากมันที่เฮ็ดไว้นะครับ
กากมันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นมีกากมันที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับสีเหลืองทองเลยนะครับ
หอมครับหอม
หอมนะครับเฮ็ดจังไดครับสูตรหมักสูตรหยังเนี่ย
สูตรมากะ กากน้ำตาล
ครับ
2 โล
ครับ
โอ้ยกากน้ำตาลนี่10 กิโล
ครับ10 กิโลครับ
ครับปุ๋ยยูเรียเฮาก็ใส่ประมาณครึ่งโล
อ๋อ
อันนี้กันแมงวันกันหนอนปุ๋ยยูเรีย
ครับ มีปุ๋ยยูเรียนะครับเครื่องกิโลอันนี้อัตราต่อตันบ่
แม่นครับ
ต่อตันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่น
ต่อตัน
ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นะครับเพิ่นใส่ สูตรหมัก มันสดเพิ่นนะครับ กากมันสดเพิ่นนี่เพิ่น
กากไอ้ กากน้ำตาล10โล
กากน้ำตาล10โลนะครับ
น้ำตาลทรายแดงอีก3กิโล
ครับน้ำตาลทรายแดง3กิโลครับ อันนี้
กะยีสครึ่งกิโล
ยีสต์อีกครึ่งกิโลนะครับอัตราต่อน้ำ ประมาณจักลิตรครับ
ทั้ง
ทั้งนั้นประมาณ100ลิตรเนาะ
ครับประมาณ
ประมาณ100ลิตรนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้เพิ่นก็ กำลังคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตัวนี้เพื่อลดต้นทุนเนาะ
ครับ
นะครับนอกจากที่ให้หัวอาหารสำเร็จรูปแล้วนะครับก็ยังมีการ ให้อันนี้สูตรของเพิ่นเองต่างหากนะครับ
อ่า
คันพ่อแม่พี่น้องอยากผสมกับหัวอาหารเลยได้บ่
ได้ครับได้
อ๋อนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผสมกับหัวอาหารให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้บ่
ได้ครับได้
นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นผสมกับหัวอาหารให้เบิ่งนะครับว่างัวสิกินดีบ่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เตรียมแล้ว
ช่วงเที่ยงสิบ่เน้นปานใดครับ สิไปเน้นแต่เฟืองกับหญ้า
อืม ครับ
ครับช่วงเที่ยงเพราะช่วงนี้เพิ่นสิกินแล้วก็นอน
อ๋อนะครับตอนนี้ผมช่วงที่ผมมาถ่ายทำเนี่ยเป็นช่วงเที่ยงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นช่วง กินฟางแล้วก็กินหญ้านะครับแต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดเสริมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ เข้ากันอย่างดีนะครับ อัตราส่วนผสมนะครับหลายอย่าง นะครับ คันพ่อแม่พี่น้องบ่ทันมีสูตรอันนี้ก็ให้กินหัวอาหารเพียวๆแบบได้บ่
ได้ครับได้ครับได้
อ๋อก็ได้คือกัน
แม่นครับ
นะครับแต่ว่าเราอาจจะได้เพิ่มหัวอาหารเข้าไปอีกแม่นบ่
แม่นครับแม่น
อืม
ก็คือเราใส่ตัวนี้แล้วหัวอาหารสอบหนึ่งก็สิกินได้นานขึ้น
อ๋ออันนี้คือเป็นเคล็ดลับ
แม่นครับ
เป็นเคล็ดลับประหยัดต้นทุนเนาะ
ครับ
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แต่ว่างัวก็ยังสิอ้วนคือเก่า
งัวก็ยังอ้วนคือเก่า
ครับ
เลี้ยง4 เดือนนะครับก็มีคน มาจับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพื่อสิไปขนคุ้นต่อแม่นบ่
แม่นครับแม่นเพราะว่า
นะครับอันนี้คือ
งัวลอยน้อยเพิ่นก็จะไปขุนเป็นกลางน้ำ
ครับ
ขุนเปลี่ยนทางน้ำหนักเลยบัดนี้
อื ม ของเฮานี่ก็คือ ขุนเพื่อแต่งตัวให้เขาให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาซื้อต่อเพื่อสิเอาไปขุนให้ได้ 400-500โลต่อไป
แม่นครับ ครับ แม่น แม่นครับแม่น
นะครับ อันนี้คือต้นทางนะครับต้นทางการมาเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเพิ่นเอาให้งัวเบิ่งกินแล้วนะครับสูตรอยู่นี่นะครับกินแล้วอ้วนไวนะครับเพิ่นมานะครับ สูตรของเพิ่น กินดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผสมใส่กัน นะครับกินเพียวๆก็ดีครับพ่อแม่พี่น้องครับครับพี่ประยุทธ์ครับคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปแล้วนะครับแล้วก็เพิ่นมีทุนน้อยๆนี่ พี่ประยุทธ์เพิ่นสิแนะนำพ่อแม่พี่น้องจังไดครับ
ทุนน้อยๆเราก็เริ่มต้นคือบ่ต้องเลี้ยงหลายก็ได้ครับ
ครับ
ส่ำ200,000
ครับ
เราก็ซื้องัวได้อยู่ประมาณ4-5ตัว
ครับ
ครับคอกเราก็บ่จำเป็นต้องไปเน้นโรงเรือนก็ได้ครับ
ครับ
คอกธรรมดาคือเรามีคอกเก่าอยู่แล้วเราก็ขยับขยายหรือ
อืม ครับ
แบ่งสรรปันส่วนเพราะว่างัวขุนนี่เพิ่นอยากอยู่ไผอยู่มันนะครับถ้าอยู่รวมกันน่ะเพิ่นสิบ่อ้วน
ครับ อืม ครับ
ถ้าตัวใดกินเก่งสิอ้วน
ครับ
ถ้าตัวใดกินบ่เก่งตัวนั้นก็สิบ่อ้วนนะครับ
ครับ
ที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ผมก็เฮ็ดเป็นล็อกเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวหนึ่งก็คือเพิ่นได้กินของเพิ่นเอง
แม่นครับ
ครับกินของไผของมันมันก็สิอ้วน เฮามันสิผิดหูเฮาเลยนะครับ
ครับ ครับ
ผิดหูผิดตาเฮาจากที่มันอยู่ร่วมกันแล้วมาอยู่เดี่ยว
อ๋อ
ครับเพิ่นก็สิได้กินอาหารเต็มที่
ครับ ว่า
เพิ่นก็สิอ้วนเร็ว
ครับว่าง่ายๆว่าเฮาจัดการง่าย
แม่นครับแม่น
นะครับเพราะว่าคันตัวใดเพิ่นจอยเฮาก็สามารถเพิ่มอาหารให้เพิ่นได้
แม่นครับแม่นแม่นครับ
จังซี่เนาะครับเนาะนะครับอันนี้คือวิธีการเลี้ยงวัวขุนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับทุนหน่อยๆนะครับ
ครับ
ซื้องัวน้อยมาก่อน
ครับ
นะครับซื้องัวน้อยนี่ร้อยประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ก็อยู่ประมาณ22,000 23,000ครับ
22,000 23,000 นะครับบัตรเฮาเลี้ยง
ผมซื้อแม่นครับ
ขายออกเนี่ยเฮาขายออกราคาใดราคาใด
ก็อยู่ประมาณ30,000ครับ
ประมาณ 30,000นะครับก็สิได้กำไรประมาณตัวละ7-8,000เนาะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ
นะครับ7-8,000หาคำว่าอาหารออก ก็สิเหลือ4-5,000
แม่นครับแม่น
นะครับต่อตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือวิธีการคร่าวๆนะครับบ้านนี้พ่อแม่พี่น้องว่าเลี้ยงเบ็กมาแบบนี้เราสิไปขายให้ไผนะครับ
ครับผม อ๋อ
ไอประยุทธ์แนะนำเบิ่งครับ
อันนี้คือผมเลี้ยงให้หัวหน้าผมเทื่อหนึ่งคือพ่ออ้อม
ครับ
ครับพ่ออ้อมโคขุนเพิ่นซื้อเพิ่นเอามาให้
ครับ
คือว่าง่ายคือไปเอางัวนำเพิ่น
ครับ
ครับเพิ่นหามาให้ก็เลี้ยงเลี้ยงก็ส่งเพิ่น
อืม
ครับ
เลี้ยงกับส่งเพิ่นอีกคือเก่า
แม่นครับแม่น
นะครับถึงเวลาเพิ่นก็มาจับ
ครับผม
นะครับอันนี้คือมีเครือข่ายว่าง่ายๆเนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
นะครับมีเครือข่ายให้ ในการเลี้ยง
ครับไปงัวที่เลี้ยงอยู่นี่ก็ขายให้เครือข่ายก็ได้ครับกับให้พ่อค้า
ครับ
ทางนอกก็ได้ที่เพิ่นสนใจให้ราคาดี
อืม ครับ ให้ราคาดีเฮาก็ขายให้พ่อค้าก็ได้
แม่นครับแม่น
นะครับก็ว่าง่ายๆซะแล้วแต่ผู้ใดสิมาซื้อ
ครับผม
นะครับแล้วแต่ผู้ใดสิมาซื้อแล้วแต่ความพอใจของเจ้าของนำ
แม่นแม่นครับ
นะครับอันนี้คือวิธีการขายของเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับพี่ประยุทธ์ครับ ในระหว่างที่เฮารอขายงัวอยู่นะครับ4 เดือนนี่นะครับเฮาเอาเงินใสมาใส่ครับ
คือผมเฮ็ดกิจการเนาะครับเนาะผมก็มีโรงสี ครับโรงสีเจ้าของ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็ห้ำหนึ่งก็บ่ได้ซื้อ
ห้ามก็บ่ได้ซื้ออีก
ครับก็ดีอย่างหนึ่ง
ครับ
เอามาให้งัวเจ้าของ
อืม
ตัวที่เหลือก็ขายข้าวปลาย
ครับ
ขายแกบ
โอ้
ขายห้ำบางส่วน
ครับ
ครับ
อันนั้นคือรายได้เสริมอีก
ครับผมอย่างผมก็ปลูกแตง
ครับ
ครับเดือนหนึ่งก็ได้ขาย
อ๋อบักแตงนี่จักมื้อได้เก็บ ปลูก
เดือนกับ5 มื้อครับได้เก็บ
เดือนกับ5มื้อได้เก็บนะ
ครับ เก็บแล้วเก็บตลอดเลยครับตอนนี้
อ๋อเก็บเราเก็บตลอด
ครับผม
นะครับอายุเพิ่นอยู่ประมาณจักเดือนแตง
แตงบ่แตงก็อยู่ประมาณ2
ครับผม
เดือนครับ
ประมาณ2เดือน 60มื้อ
แม่น ครับ
นะครับอันนี้คือเป็นรายได้เสริมในระหว่าง4เดือนนี่ล่ะ
ครับผม
นะครับกะจริงๆแล้วคันรอแต่งัวอย่างเดียวกะ
แม่น
อาจจะขัดสนเนาะ
มัน แม่นครับผมแม่น
อาจจะขัดสนในระหว่าง ที่ รอขายนะครับที่เฮาเลี้ยงงัวอยู่นี่
ครับ
เพิ่นก็มีอาชีพเสริมนะครับเพื่อ หารายได้นะครับมากินมาใช้นะครับมาเลี้ยงงัวเพิ่นในระหว่าง ที่รอการขายอยู่นะครับคันพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนเอาอยากออกมาเลี้ยงงัวนี่ต้องมีอาชีพหลักบ่ต้องมีอาชีพรองรับนำอีกแบบนี้บ่
ก็ อันนี้ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ให้ตัดสินใจแทนเพิ่นบ่ได้
ครับ
ครับก็ หาเบิ่งอาชีพเจ้าของมัก
ครับ
ครับรองจากอาชีพเจ้าของเฮ็ดจั่งซี้นะครับ
อืมต้องจริงๆแล้วต้องมีอาชีพรองล่ะ
ครับผม
นะครับนอกจากการเลี้ยงงัวเนาะ
ครับผม
นะครับเพราะว่าต้องกินต้องใช้ต้องอยู่นะครับอาจจะเป็นบางคนอาจจะเฮ็ดอย่างอื่นที่เจ้าของถนัด
แม่นครับ แม่นครับแม่น
นะครับอันนี้ก็ ฝากไว้เนาะ
ครับผม
นะครับเพราะว่ากว่าจะได้ขายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอาชีพเลี้ยงงัว ดีบอ ดีบอ
ดีครับ
ดีนะครับ
ดีครับความสุขมีอีกแบบครับ
ครับ
ครับ
อันนี้
สุขที่อยู่ได้กับเพิ่น
ครับ ครับสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้ พี่ประยุทธ์ฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้เพิ่นมีความสนใจในการเลี้ยงงัวนะครับหรือว่ากำลัง คิดสิหันจากงัวต้นน้ำมาเลี้ยงวัวขุนแบบนี้ครับ
ครับ ก็คืออยากให้พ่อแม่พี่น้องตัดสินใจ มาเบิ่งเฮ็ดอยากเฮ็ดคือผมก็เฮ็ดได้
ครับ ครับ
บ่จำเป็นต้องไปใช้ ซื้องัวมาหลาย
อืม
3-4 ตัวนี่ก็เลี้ยงได้ครับ
ครับ
แล้วความสุขมันสิมาหาเจ้าของ แบบดีแหละครับ
ครับ
มีความสุขกับเพิ่นได้เลี้ยงเพิ่นครับรายได้ก็เข้าเราอีกทางหนึ่งคือกันครับ
อืม ครับ กะคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจเนาะ
ครับผม
กลับมาศึกษาดูงาน
ครับได้ครับได้
นะครับได้นะครับบอกพิกัดอีกเทื่อนึงนะครับ
ก็อยู่บ้านสวนกล้วยครับตำบลตองปีดอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหืวัดศรีสะเกษประยุทธ์โคขุนครับ
ครับ อ ม ประยุทธ์โคขุนเอาฝากเบอร์นะครับ
ครับ เบอร์ก็088 685 1585ครับ
ครับก็โทรมาสอบถามหรือว่ามาเยี่ยมชมศึกษาดูงานได้
ครับผม
นะครับเลี้ยงหน่อยๆก็เลี้ยงได้คือกันงัวขุน
แม่นครับแม่น
นะครับ
บ่จำเป็นต้องไปเลี้ยงเป็นร้อยก็ได้
ครับบ่จำเป็น
10 ก็ได้
ครับ <laughs> เอาแบบตามกำลังเนาะ
แม่นครับแม่น
นะครับแบบตามกำลังเจ้าของแล้วก็สามารถอยู่ได้คันมีทุนมีหยังจังเพิ่มเติมไปอีกเรื่อยๆ
แม่นครับแม่นๆ
นะครับอันนี้คือ คำฝากจากพี่ประยุทธ์นะครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ประยุทธ์นะครับที่
ครับผม
ให้ผมพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาล้วงเคล็ดลับวิธีการเลี้ยงวัวขุนระยะสั้นนะครับใส่อาหารแบบใดนะครับให้กินแบบใดนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ได้คุยกับพี่ประยุทธ์นะครับเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับก็แนะนำนะครับวิธีการเริ่มต้นเลี้ยงวัวขุนนะครับใส่ทุนบ่หลายครับ300,000 200,000ก็เริ่มเลี้ยงได้แล้วนะครับอยู่นี่เพิ่นใส่รุ่นบ่ใหญ่ครับเป็นใส่กำลังเขาเริ่มขุนนะครับราคาอยู่ประมาณ 20,000บ่เกิน 23,000นะครับ4 เดือนนะครับเพิ่นก็จะไปขายอยู่ราคาประมาณ 30,000นะครับหักทุนหักกำไรออกนะครับเหลือ หักทุนออกนะครับเหลือกำไรอยู่ประมาณตัวละ 4,000 ถึง 5,000 บาท อันนี้ก็สามารถอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวได้อย่างมีความสุขนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการใส่หัวอาหารนะครับผลิตอาหารเสริมเองนะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกะคันพ่อแม่พี่น้องนะครับมีความสนใจนะครับอยากมาศึกษาดูงานนะครับมาเยี่ยมมาชม มาพูดคุยกับเพิ่นกะมาได้นะครับตาม ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับ มื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ